สวัสดีค่ะพี่ๆก่อน อ่า สวัสดีค่ะ หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพันธุ์จะมา ทำอะไรคะ
ทำที่
ปิ้งปลาค่ะ
ปิ้งปลา
ไหน สวัสดีค่ะก่อนแนะนำตัวเองก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดียกมือด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ น้องพันธุ์จะมารีวิว
ไม่ใช่น้องจะมารีวิว
รีวิวอะไรโชว์ รีวิวอะไรคะ ปิ้งปลา
ปิ้งปลานะแกะ
อ้าวเริ่ม โอเค อันนี้ อันนี้เป็นเตาใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห น่ากินจังเลย
คือก้อนหิน
อันนี้เป็นถ่าน เออ เอาถ่านใส่ เอาถ่านใส่
นี่คือมันคือก้อนหินที่มัน มันก็หินหนูมันเยอะมากเลย
เป็นก้อนหินแต่ว่าเอา
ได้ไข่ทาก
เอาไว้เป็นถ่านใช่ไหมคะ
ทาก
ไหนคะ ไหนไหนไหนหอยทากอยู่ไหนไหนไหน ไม่มีไม่เจอ
มันมี
ไหนอ่ะ
นี่ไง
หาไม่เจอ
นี่ไง
โอ้คุณแม่มองไม่เห็น โอ้ย หอยมันหลุดแล้ว หอยมันตายแล้ว นั่น ไม่เหลือเลย
ทำไมหอยทากไม่มีเหลือเลย
อืม หอยทากตายแล้ว
เอ้าทำไมไม่มีหัวล่ะ
<laughs> หัวมันหลุดออกไปแล้ว อ้าว โอ้ย ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว พลิกก่อน พลิกก่อน ไหม้แล้ว ไหม้แล้ว ปิ้งปลาไหม้แล้ว
เราไม่ให้
<laughs>
ไม่ให้ใส่เลยนะ
เร็ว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 โอ้ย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  เอาถ่านใส่อีกก่อน เอาถ่านใส่อีกก่อน เอาปิ้งปลาอีก ปิ้งปลาอีก โอเค อืม
นี่
โอ้ย อ่ะ ปิ้งปลาไป ปิ้งปลาไป <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพานก็ มาทำกิจกรรม ปิ้งปลานะคะ ปิ้งปลาอยู่หน้าบ้านนะคะ ดู <laughs> ชอบใหญ่เลย อะไรอ่ะ อะไร เออ <laughs> ว่างจ้า แม่เก๋บ่ได้เฮ็ดหยัง นั่งเล่นหน้าบ้าน มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไส มาพี่ มาเล่นพี่ตำบักหุ่งสู่กินแน่นี่ แน่ ยิ้มหวานหวานเลย ปิ้งปลาจะแปะจะจะพังแล้ว ปิ้งปลาจะพังแล้ว <laughs>
แม่หนูจะ
อุ้ย อะไรอยู่ในนี้
ก้อนหิน
เหรอ เอาออกชี้ อ่า เอาใส่จานพร้อมเสิร์ฟหรือยังปิ้งปลาเอาใส่จาน
ปิ้งปลาก่อน
เอาปิ้งปลาก่อน อุ้ย <laughs> อุ้ย ระวังมันบาดมือ
เอาเอาเอา เอา เอาเอาเอา
น้าปามมาเล่นพี่ มาเล่นกับน้องพันหน่อยนะปาม ค่ะน้อง น้องพันจะปิ้งปลา น้องพันจะ น้องพันจะปิ้งปลาให้กิน <laughs> สวัสดีค่ะลุงตอยกับปิ้งปลาได้ละนี่เบิ้งอ้าวเอาโชว์ปิ้งปลาให้ลุงตอยดูหน่อยอ้าว
นี่ไง
นี่ไงปิ้งปลาโอ้โหอร่อย
เอาไม่เอาอ่ะเอาไป
กี่บาทน้องพันขายกี่บาทคะ
ปักปัก
น้องพันขายกี่บาท
อองปัก
น้องพันขายสองบาทโอ้ยขายถูกมากเลยเซลจ้าเซลจ้า เซลจ้าพูดด้วยสิ
สองปัด
ไหน
ชมพู่
โอ้ยมีขายโอเคมีปิ้งชมพู่ด้วยนะคะ โอเค
บิด ยังไม่จบนะเรื่องนี้อ่ะ
เหรอเอาเอาปิ้งปิ้งปลาอีกปิ้งปลาอีกเอาอีกตัวหนึ่ง ปิ้งปลาอีกตัวหนึ่งเร็ว
ที่บ้านหนูมีปลามาก
มีปลามากเลยเหรอ อ่าเอาปลามาปิ้งอีกเอาปลามาปิ้งอีกอ่าไปเก็บปลามา โอเค ไปเก็บปลาอยู่พุ่นน่ะ โอเคเอาปลามาแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะปิ้งอีกอ่ะเอามาใส่ไม้ อ่ะอ่ะเอาปลาใส่ไม้ก่อน เอาใส่ไม้เอาปลาใส่ไม้ โอเค ปิ้งบักชมพู่กะมี่ปิ้งปลากะมี่ผู้ใดสิเอาอีหยังสั่งสั่งแม่ค้าเลยจ้า
แม่ขอขอ
อ่ะสั่งสั่งแม่ค้าบอกสิเซลจ้าเซลจ้า
จ้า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 
อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
จ้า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 
<laughs> ขายอะไรคะ อ่ะ
หาย
อ่ะพูดพูดก่อนเซลจ้าเซลจ้า
จ้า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 
ขายอะไรอ้าวอ่ะปิ้งปลาปิ้งปิ้งไว้ปิ้งไว้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมันไม่ตรงเอามาให้แม่ทำให้ใหม่มันไม่ตรง
ดึง
โอเค นะเดี๋ยวนะเซลจ้าเซลจ้าก่อนนะอ่ะเรียกลูกค้าก่อนเรียกลูกค้าก่อน
นี่ไงของเขา
เอาเท้าใส่ไม่ได้นะมันร้อนมันเป็นถ่านนะมันเป็นไฟนะ มันเป็นไฟเอาใส่ไม่ได้เออมันร้อนอ่ะโอเคอ่ะปิ้งไปปิ้งไป อ่า ใครจะเอาปลาอะไรคะนี่หนูปิ้งปลาอะไรคะ หนูหนูปิ้งปลาอะไรคะ
น้องน้องวิ่งปลา ปลาใหญ่
ปลาใหญ่เหรอชื่อปลาอะไร
ปลา
ปลาอะไร
ปลาตะลัง
ฮะ
ปลาตะลัง
ปลาตะลังโอ้ยี่ห้อใดเนาะปลาตะลัง <laughs> เอาเอาเอาพริกก่อนพริกก่อนโอ้ยไม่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 
ปลากันนี
<laughs>
ปลากันนี
เอาเซลเรียกลูกค้าเร็วลูกค้ามาแล้วหนุนโอ้
ปลาเจ้าหญิง
โอ้ปลาเจ้าหญิงเหรอ โอ้ยพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ เติมถ่านอีกหน่อยถ่านหมดแล้วเติมถ่านอีกหน่อยเออเติมถ่านเติมถ่านถ่านไม่เยอะเลย โอเคอ่ะอ่ะ
พอแล้ว
อ่ะ อ่ะ ปิ้ง ปิ้ง เออ บ่ต้องปิ้งใส่ถ่านเนาะ เอาถ่านเอา
ใส่ถูกแล้ว
เอาถ่านปิ้งไม้พอ <laughs> เซลจ้า เซลจ้า
ใส่ก้น
อะไรอยู่ในนั้นปิ้งชมพู่เหรอ
ใช่สิ
หลับตาทำไม หลับตาทำไมทีนี้น่ะ
เย้ชมพู่
โอ้ อ้าว สุกแล้วเหรอ ปลาตัวนี้สุกแล้วเหรอ
น้ำน้ำน้ำ
เอ้า เอ้า ทิ้งแล้วไหมอ่ะ
น้ำสุดท้ายใส่
โอ้ เปลี่ยนปลาใหม่เหรอ อืม อ้าว อ้าว ยังอีกบาทนี่ อ้าว อ้าว
ปลาสองตัว
เอาปลาสองตัวเลย อืม อ้าว
เออเอาก้อนใหม่ค่ะ
เก็บผักใส่ด้วยเหรอ
ใช่สิ
โอ้ย อืม เอาทำ ทำไป ทำไป แม่ค้าใหญ่นี่ เอาเซลจ้า เซลจ้า ลีลานี่คักขนาด ย่ามไห้บ่นับ อ้าว ทำหน้าสิ พันพัน อ่ะ เซลจ้า เรียกลูกค้าก่อน ลูกค้าจะสั่งปลาแล้ว เอาหนึ่งสองช่ำ
ปิดแล้ว
อ่ะ ปิดแล้วทำไมปิดเร็วจังเลย
ยังไม่ปิด
อ้าว เรียกลูกค้าก่อนเร็วๆ ลูกค้าถามว่าขายอะไรแล้วเนี่ย เร็วๆ อ่ะ เรียกลูกค้า
เพลงกล่อมนอน
เหรอคะ จะกล่อม จะกล่อมปลานอนเหรอ แล้วจะทำเมนูอะไรอีก จะทำเมนูอะไรอีก
น่าใหญ่ที่ละ
เราไปอาบน้ำดีไหม เหงื่อ
แต่
เหงื่อเราเต็มแล้ว เรา เราไปอาบน้ำดีไหม
ละดี กา
เนี่ย
อะไรกิน
โอ้ย บ่รู้เรื่องเลย
ไม่ ไปคือ
ไม่รู้เรื่องเลย ตึ๊บ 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 อือหือ อันนี้คือเมนู
น้ำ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 
โอ้โห น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำ
ก็ดีเอ้า
เอา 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 โอเค เดี๋ยวน้องพันจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ บอกพี่ๆก่อน บ๊ายบาย
ยังไม่ไปใหญ่
ยังไม่บ๊ายบายเหรอ
ยังไม่ปิด
ยังไม่ปิด อ่ะ เดี๋ยวทำหน้า ทำหน้ากบให้พี่ๆดูก่อน
ยังไม่ปิดแล้วก็ต้องใส่ขาก่อน
ก่อน
น่าจะจะยัก
โอเค อ่ะ บ๊ายบายพี่ๆ บ๊ายบายพี่ๆ
ยังไม่บายบายยังขายอี
ยัง
ก
เดี๋ยวเราปิ้งไว้ก่อน เราไปอาบน้ำออกมาเราก็ได้ขายพอดี เราปิ้งไว้ก่อน โอเคไหม โอเคไหมล่ะ
เอาไหน ไว้อะปิ้งไว้อะ
เอาถ่านใส่ไว้ก่อนแล้วปิ้งไว้ก่อน
ทานทานหนู
สวัสดีจ้าอากุ้ง เนี่ยน้องพันธุ์จะขายปิ้งปลานะคะ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้
เดี๋ยวน้องพันธุ์เอาปิ้งปลาใส่ไว้ก่อนนะ เอาถ่านใส่ เอาถ่านใส่ เดี๋ยวถ่านมันหมดแล้วเร็วเอาถ่านใส่ก่อน เอาถ่านใส่ก่อน โอเค อ่ะ สวัสดีจ้าแม่แว่นก่อน
สวัสดีเดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนนะอันนี้มันปิด
เดี๋ยวน้องพันธุ์ปิ้งปลาไว้ก่อน เดี๋ยวน้องพันธุ์ไปอาบน้ำก่อน bye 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 ก่อน
บ๊ายบายง่ายมาก
เอา โอเค โอเค เอาเอาหนึ่งสองสาม
เพื่อจะอื้อก่อน
โอ้ยเนาะ เอาหันมาทำหน้ากบทีนึงก่อน หนึ่งสองสาม เอ้ยพูดอะพูดอะพูดอะ acting เพื่อนพูดอะพูดอะเอ้ยไปไปไปอาบน้ำก่อนนะ
กินน้ำหน่อย
อ่ะกินน้ำก่อน กินน้ำจิ๋วก่อน อ่ะกินกินโอเคซื่นใจแล้วนะ แล้วก็ไปอาบน้ำนะคะ โอเค อร่อยไหม เอาวางไว้แล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วแต่งตัวสวยๆเอลซ่าเลยนะ แปรงฟันสะอาดสะอาดเลยนะ
แล้วทำไมคันหมุนอ่ะ
bye bye พี่ๆก่อน เอาใกล้ๆมาใกล้ เว้ยมันสิตาเคอีหลี เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นไม่เอาไม่เอา เฮ้ยพัน ไหนเอาคืนซิเอาคืนได้ไหม มันสิคืนบ่ได้ไป ไม่ทำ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  bye bye ไปอาบไปอาบน้ำไปเลย bye bye
บ๊ายบาย
อ่า bye ไปเลยหอมๆนะ
บ๊ายบาย
อืม ปิ้งปลาไว้ก่อน เดี๋ยวปิ้งปลาเดี๋ยวปิ้งปลาสุกมากิน
ตอนนี้ก็ใส่ แต่มันปลาไฟไหม้เลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวแม่ดูให้ เดี๋ยวแม่ดูให้ไปเลย